สวัสดีครับทุกคนแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้าแปดแปดจะมาเล่นเกม Jurassic Kingdom นะไดโนเสาร์ซ่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน สองแสนสองหมื่นสามพัน bet แรก หนึ่งร้อย บาทจัดไปไฮคูมาดูครับทุกคนจะเป็นยังไง ยังไงดีลูก โอ้โหยังนิ่งอยู่ ยังไงจัดมาเน้นๆหน่อย อย่านิ่งสิลูก โอ้โห จะบ้าจะบอเพิ่ม bet เป็นสองร้อยเลย นิ่งดีนักใช่ไหม นี่แล้วมาแล้ว ยี่สิบ บาทต่อไหมแหม่ไม่ต่ออีกแล้ว ยังไงดี วายตกผิดที่เหมือนดูทีวีผิดช่อง scatter ว่าไงดี โอ้โห นิ่ง จะบ้าจะบอจริงเฉียวปะโถเอ้ยพระคุณ ไปดูกันต่อ ยังไง นี่เจเข้ามาแล้วครับ หกสิบ บาทมีต่อไหมแหมเสียวแวบแต่ไม่ต่อครับ ไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ไปกันต่ออย่ารอช้ามาดูกันเน้นๆยังไงดี ยังไงดี นี่นกเข้ามาแล้ว หกสิบ บาทมีต่อไหมแหมเสียวแวบอีกแล้วแต่ไม่ต่ออีกแล้วครับ น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ไปกันต่อเคมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่สิบลงมาแล้วครับ สี่สิบ ได้ไวอย่างนี้แหม่แต่ไม่ต่อทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ เพิ่ม bet เป็น สี่ร้อย เลยเดลิจะนิ่งอยู่ไหมอย่านิ่งสิลูก นี่นกมาแล้วอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มีต่อไหมแหม่ไม่ต่ออีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ จัดไป นี่มาแล้ว สองร้อยสี่สิบ คิวมาดอกนี้แหม่แต่ไม่ต่ออีกแล้วน่าเสียดายขอ combo เน้นๆหน่อยลูก combo หนักๆ combo จัดมาเต็มๆมาแล้ว หกร้อยสี่สิบ เค เข้ามาดอกนี้ Q เข้ามาอีก สามร้อยยี่สิบ ได้ Y มีอะไรต่อนกกับ K เข้ามา พันสองร้อย รู้เรื่องกระเบื้องแตกแหมของจริงเงินรางวัลรวม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไปกันต่ออย่ารอช้าครับ มาดูยังไงดี ยังไงดี โอ้โห จะบ้าจะบอจริงเฉียวอย่านิ่งสิลูก นี่เคมาแล้ว แปดสิบ บาท ยังไงขอเน้นๆ J เข้ามาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ Y ดอกนี้ A มาต่อรออยู่แล้ว สามร้อยหกสิบ แหม่ ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ นะ ไปกันต่อครับ อย่ารอช้าทุกคนมาดูขอ combo หนักๆ A เข้ามา แปดสิบ บาท มีต่อไหมยังไงดีแหม่ไม่ต่ออีกแล้วครับ ไม่เป็นไร bet สี่ร้อย เริ่มกันใหม่ไปกันต่อจัดไปเน้นๆ จัดไปไฮคูมาดูกันเลยครับผม แหม่มาอีกแล้ว ยี่สิบ J เข้ามาดอกนี้ สิบ เข้ามาต่อรออยู่แล้ว สามร้อยยี่สิบ โอเคสบายใจ Q เข้ามาอีก สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห นกเข้ามารู้เรื่อง เจ็ดพันสองร้อย ได้ Y สองดอกงี้ รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีก พันแปดร้อย บาท โอ้โห จะบ้าจะบอจริงเฉียวก้อนโตเลยปะโถพระคุณเอ้ย เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท รับทรัพย์กันไปแหมสบายใจไปกันต่ออย่ารอช้าแล้วมาแล้ว สองร้อยสี่สิบ นกเข้ามาดอกนี้ ของจริงไม่ติงนางนะมาดูครับทุกคน จัดไปเน้นๆ อู้หู เจเข้ามาเต็มข้อรอมาเต็มแข้ง แปดสิบบาท แม่แต่ไม่ต่ออีกแล้วยังไงดี เจเข้ามาอีกแล้ว สองร้อย บาทสบายใจไปกันต่อแม่ สองร้อย ไม่ต่อไม่คอมโบเลยนะพระคุณแม่จริงเขียว จะบ้าจะบอนี่คอยาวมาอีกพันสองรู้เรื่อง ขอเน้นๆหน่อยยังไงดีเลิกจัดมาเน้นๆหน่อยยังไง นี่มาแล้ว สี่สิบ บาท สิบ เข้ามาดอกนี้คิวเข้ามาต่ออีก สี่สิบ บาท คอยาวเข้าไหมแหม่ไม่เข้าครับทั้งหมด แปดสิบ บาทแล้วไปกันต่อ ยังไง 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 โอ้โห จะบ้าจะบอ โอ้โห อย่างนิ่งอยู่ครับ อื้อหือ จริงเขียวอย่านิ่งสิลูกแม่ ใจไม่ค่อยดี ใจบอดีอย่านิ่งสิลูก ยังไงขอเน้นๆหน่อยนี่นกมาแล้วครับ ร้อยยี่สิบบาทแม่ไม่ต่ออีกแล้ว ขอเน้นๆหน่อยนี่มาอีกร้อยยี่นกเข้ามาเอเข้าไหมไม่เข้าแม่จะบ้าจะบอ โอ้โหเคเข้ามาเต็มแผง เก้าร้อยหกสิบ บาท แม่เจเข้ามาต่ออีก สี่สิบ บาท โอเคทั้งหมด หนึ่งพัน บาทแล้วไปกันต่อ โอ้โห จะบ้าจะบอ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เคเข้ามาดอกนี้ สองพันสี่ร้อย บาท รู้เรื่องกระเบื้องแตก ทั้งหมด สี่พันสองร้อยสี่สิบ แล้วไปต่อ โอ้โห เจเข้ามาอีก สี่ร้อยแปดสิบ จะบ้าจะบอแหม่ไปกันต่ออย่ารอช้าครับ นี่ เอ มาอีก ร้อยหกสิบ บาท แหม่ เค มาอีก หกร้อยสี่สิบ ของจริงไม่ติงนางแหม่ทั้งหมด แปดร้อย แล้วไปต่อ นี่ เจ มาแล้วครับ สองร้อยสี่สิบ ต่อไหมแม่ เจ เข้ามาต่ออีก สี่สิบ บาท ได้วายดอกหนีบอกเลยของจริงไม่ติงนาง สามพันหกร้อย บาท สบายใจรับทรัพย์กันไปทั้งหมด สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แล้วไปกันต่ออย่ารอช้า scatter ว่ายังไงจัดมาเน้นๆนำมาตาเตนำมาตาโต ยังไงเรียบร้อยเข้ามาแล้ว อีกแถวมีไหมแหมโอเคสบายใจถือว่าคาถานี้ใช้ได้นะ ไปจัดไปไฮคูมาดูเน้นๆ นี่ครับ สิบ เข้ามาแล้ว สี่สิบ บาท เคต่อไหม โอเคได้หมุนมาเพิ่มหนึ่งรอบสบายใจไปกันต่อคูณสะคูณสองเข้าไปแล้ว จัดไปเน้นๆ อื้อหือ นกไม่เข้า ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห จะบ้าจะบอจริงเขียวพระคุณ ไป ห้ารอบ ห้าหมุนที่เหลือ สี่หมุนที่เหลือว่ายังไงจัดไปเน้นๆ มาดูนกเข้ามาอีก หกร้อย บาทสบายใจได้หมุนมาอีกหนึ่งทีเป็นเหลืออีกห้าหมุน ของจริงสบายใจไปกันต่ออย่ารอช้าครับ โอ้โห มาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้ง สี่ร้อยแปดสิบ แหม่ คูณเจ็ดเข้าไปแล้วครับ ไป จัดไป ไฮคู ยังไงดี ปั๊บเข้าให้ โอ้โห นกมาดอกนี้ ห้าพันสี่สิบ บาทสบายใจของจริงไม่ติงนางนะ โอเค ไปต่อครับ ขอเน้นๆหน่อย โอ้โห ได้หมุนมาอีกหนึ่งทีสบายใจแล้วไปต่อครับ ยังไงคูณเก้าเข้าไปแล้ว จัดไปขอเน้นๆหน่อย โอเค ได้หมุนมาอีกหนึ่งที จัดไปลูกขอเน้นๆเหลืออีกสองรอบขอเน้นๆให้พ่อหน่อยลูก นี่ขอยาวมาแล้วพันหกของจริง โอเคได้หมุนมาอีกหมุนเข้ามาเรื่อยๆหมุนกันยาวๆหมุนกันไปเรื่อยๆหมุนกันไปหนักๆจัดกันไปเน้นๆมาดูครับ โอเคสิบเข้ามาห้าร้อยยี่สิบบาททั้งหมด แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วเลิกเลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้าแปดแปดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ